สำหรับนักตกปลานะครับที่สนใจการตก ปลาหมายธรรมชาติเนี่ย โดยเฉพาะปลานิลเนี่ยไซส์ขนาดใหญ่ๆเนี่ย คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการตกปลานิลการผสมเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวขอแยกไว้นะครับเพื่อจะได้อธิบายให้ลงลึกนะละเอียดละเอียดทีหนึ่งแต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับว่าวิธีที่เราจะใช้ตกนะแล้วก็ลักษณะการกินของปลา แล้วก็เรามีอะไรจะสามารถเป็นตัวช่วยบ้างแล้วก็จะอธิบายองค์ประกอบต่างๆเนี่ยที่มันเกี่ยวพันแล้วก็มันเป็นจุดดีจุดด้อย ในการตกปลานิลขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งการเข้ากินเวลาของมันด้วยในคลิปนี้เพื่อว่าเราจะสามารถเนี่ยเอาไปใช้ในการตกปลานิลตามหมายธรรมชาติที่นี่เป็นบ่อทรายนะครับช่วงนี้น้ำจะลงพอช่วงน้ำลงเนี่ยมันดีตรงที่ปลาเนี่ยจะถอยออกจากป่าหมดเลย พอปลาถอยออกจากป่าหมดเนี่ยปลาก็จะไปอยู่ตามจุดต่างๆที่อาจจะเป็นที่อาศัยบ้างหรือว่าเป็นแหล่งอาหารบ้างนะเพราะว่าแหล่งอาหารตามธรรมชาติเนี่ยมันหมดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาที่เราตกปลานิลหมายธรรมชาติต้องเข้าใจว่าเราต้องรวมมันให้ได้ก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆมาตกแล้วปลามันจะกิน หมายถึงว่าปลามันต้องเคยกินเหยื่อที่เราจะใช้ตกมันและเหยื่อที่เราจะใช้ตกมันเนี่ยต้องเหมาะสมแล้วก็มันต้องชอบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยให้เราถือว่าเป็นวันที่เราเริ่มที่จะเรียกปลานะและเราจะเก็บเกี่ยวจริงๆเนี่ยสำหรับการตกปลานิลเนี่ยน่าจะประมาณครั้งที่3เป็นต้นไปนะครับปลาจึงจะเข้ากินเหยื่อดี เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่า จะสำเร็จไหมสำหรับคลิปนี้นะครับผม นินโบ ก็ได้ ถูกป่ะ เราใจร้อน เราใส่ก่อนเลย
ไม่กินดิ
เอา
มีตังค์ไหมครับ
อยู่ไหม เนี่ยนะ ฮะ ที่ตังไม่ได้ลงมาเหรอปะ
แต่น่าจะเอาขึ้นได้อยู่ครับที่มันเรียบ มาแล้วด้วย
ตัวแรกมาแล้ว
ข้ามมานี่เลย ข้ามฝั่งมานี่เลย ตรงที่มันเรียบอะเนาะ
ใช่ครับ นี้อยู่คนเดียวก็เอาได้
มันเรียบมันเรียบ โอ้ไซส์ดูไซส์ดิ
ว้าว
ไอ้ยา gripper ไปไหนฮะ ไอ้ดีเนาะ
นี่
นี่ โหดูกินดิ
โอ้โหกินเกือบหลุดเลยจาน
กินหลุดเลย กินหน่อยเดียวนะ
อีกหน่อยนึง
โอ้โห
เนี่ยมันคอยจะติดอย่างเงี้ยเราเบ็ดเล็กอะ
เห็นไหมเห็นไหมประเด็นก็คือเนี่ยมันติดตรงเยื่อเห็นไหมเวลาเราอัดแรงมันจะหลุดนะ ถ้าเบ็ดใหญ่มันก็จะ เต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เบ็ดมันเหมาะสมกับปากมันดีกว่าถูกป่ะแต่เบ็ดใหญ่มันอาจจะกินช้ากว่านะแต่แน่นอนกว่า เดี๋ยวเลยที่นะ
ครับผม
โอเค
ตัวแรก
โอ้โหหน่อยเดียวของหน่อยนิดเดียว
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเราจึงแบบงัดไม่ได้ไง
ถ้าเป็นคันผมเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว แข็ง เอาละเอาละแล้ว
หลุดเฉยเลย
คันอ่อนมันก็ไม่ดีอย่างนะมันไม่ฝัง
แต่ถ้าเล่นได้แน่นอน
ไม่ได้ หลุดเฉยเลย
มีที่ช้อนไหมครับ
ที่ช้อนอยู่บนรถนะปะ
ผมไม่เอามา มันนั่ง
ค่อยๆค่อยๆ
ตอนนี้อ๋อตัวนี้
ตัวไม่ใหญ่เท่าเดิม
ตัวเท่ากันเลย รังเดียวกัน
ฝูงเดียวกันฝูงเดียวกัน ไอ้เจี๊ยบกินอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เบ็ดมันเล็ก
ไม่ติดต่อพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ติดต่อครับ
เฮ้ย
<laughs> ปลาลื่นนะตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
มัวแต่ไปหวานให้มันเลย
โอ้ตัวนี้เข้าดี
เอาตะครุบตะครุบ
ไม่เป็นไร
ตัวนี้เข้าดี
โอ้เข้าเต็มปากตัวเนี้ย ไปแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวขอชัดๆหน่อยนะ ไปกินสองอันเลยวะ หลุดเลยอะ
บึ๋งเดียว
บึ๋งเลย
คันแรก
กินก่อนนี้โหเอาขึ้นสองอันเลยวะ
คันนี้กินแล้ว
หายแล้ว
เอาช่วยกันวัดที่
ไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วใช่ไหม
โอ้ข้างซ้ายด้วย ไปแล้วออกแล้ว
ขึ้นแล้วใจเย็น ใจเย็นก็เต็มปากเนาะ อีตอนเล็มๆไม่ต้องรีบเนาะอาจจะก้อนก็ได้จริงป่ะ
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวเป็นก้อน
ใช่
กดอย่างเดียว
ที่มันหลุดเนี่ยเพราะว่าการว่ายของมันโขกอะเนาะ
โขก
ปั๊บปั๊บ
ขนาดอยู่ใต้น้ำมันยังโขกได้
มันจะแบบกระด้งกระด้งกระด้งอ่ะมันกระแทกมันไม่ใช่เป็นตู้แบบว่ายไปว่ายมานะ อย่างนั้นนะ
แก้ว
ตัวที่
โอ้โห
สาม
สวย เอาอีกแล้ว
เอา
อยู่ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้เอาออกจากกระชังเลย
ครับ
วางไว้นั่นก่อนละเต๊ะสงสัยเราได้เก็บทุกคันเลยวันเนี้ย
ผมไม่เอาลงเลยผมลง3 คันพอแล้ว
กินเร็วเนาะ
กินเร็วครับถ้า
กินแล้วเราต้องรีบอ่ะมันซ้ำไง รอจังหวะซ้ำดีกว่านะ
ตัวนี้สวย
ชัดกว่า จังหวะซ้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อะไร
มันเข้าไม่เต็มมาเลยครับมันน่าจะเข้าเยื่อเหมือนตัวแรกอ่ะ
โอ้ ย
จะถึงอยู่แล้วใจสวยด้วยตัวนี้
โอ้ย
จัดเลยเต๊ะ
อาจารย์เอาอะไรบ้างครับ
เข้าร้านเหรอ
น่าจะอุ้ย น่าจะผ่านครับ
ปลาหลุดแล้วแล้ว <laughs> ไม่ถนัดซ้าย
ย้อน มันกินข้าวลิง
ปลาตัวนี้กินแล้วลากสายหย่อนนะครับ ก็เลยต้องกอหา พอถึง พอตึงก็วัดได้เลยครับ
อยู่
ไง นั่นไง
หลังก่อน
เหลี่ยมจริงนะ เหลี่ยมไหม
เหยื่อยังไม่ได้ปั้นเสร็จเลย
เหลี่ยมไหมเหลี่ยมไหม
กินปวดหัว
อาเจ๊ เหลี่ยมไหม ฉลาดโคตรเลย จริงไหม
กินเหมือนปลาแบบ
เนี่ย ถ้าเราไม่มีสัญลักษณ์อะเอายากไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่เราพลาดไปนะ
เต็มเลยอะ
เห็นไหม โอ้โหปลาอะไรเนี่ย
ปลานิลครับปลานิล
โอ้ใช่ ถ้าปากขึ้นน้ำนะต้องหย่อนเลยอะเพราะว่าไม่กล้า นะไม่กล้าแล้ว <laughs> ไม่กล้างัดแล้ว ถ้าปากขึ้นน้ำนะต้องหย่อนคันเลย
โอ้ติดอย่างนี้ตายแน่นอนครับ
ใช่อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอันนี้เต็มกว่าเนาะ
ปากล่าง ใช่ครับติดทะลุดีกว่า
อันนี้เปลี่ยนเบ็ดนะเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์หนึ่ง เห็นไหมมันจะเข้าวงกว่าเห็นไหม
ไม่ต่ำกว่าโลสักตัว
อันนี้เต็มวงใช้ได้วงพอดีเลย ให้โอกาสให้โอกาส
<laughs>
ให้โอกาสให้โอกาส
จัดเลยเตะจัดเลย
ให้โอกาสมา
ผมไม่ไหวเล่นสายไม่ได้จริงๆ
โอ้
เอากลับมาให้กลับเอากลับเอากลับเอากลับเดี๋ยวขอตีก่อน
ไปแล้ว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 โอ้โห
เอากลับ ไม่ได้แล้วเงี้ย หลุดไปแล้วมั้งนะ มา เรียบร้อย ไอเยอะจัด หลุดไปแล้ว ให้โอกาสเยอะเกินไป น่าจะหลุดปากเนาะ
แต่อาจจะอยู่เลยครับนอน
เดินได้ อยู่
อยู่บอกแล้วนอน
อยู่นอนนอนแน่นอน
บอกแล้ว น่าจะนอน
โอ้ยตัวเล็กอ่ะว้ายโอ้ตัวเล็กออกแล้วอ่ะ งาน กวนแล้ว กวนแล้วกวนแล้ว เล็กกวนแล้ว เลย สังเกตนะมันเก่ง มันเก่ง นะ สังเกตป่ะ มาเก่งอยู่เหมือนเดียวเลย หนึ่งสองอะเป็ดอะน่าจะ
ผมเล่นอยู่แถวนี้อยู่
ฝูงของเป็ดตัวนึง เพราะว่าเหยื่อนี้มันเพิ่งลงใช่ไหมพอตัวบนนี้ไม่เข้าริมเลย
เจออันนี้ก่อน
เจอนี้ก่อนใช่ อุ้ยเฮ้ยเอ้า ไม่พันอะพันอะ
ทันเหรอเอาขึ้นไหมครับ
พันใช่ ไม่เป็นไร เราถึงแล้วไง เอ้ย
ทันเหรอเอาขึ้นไหมครับ
ไม่เป็นไร เรา
ไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว โอ้ต้อง วัดไอ้คันหนึ่ง ครับการเล่นตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีอะไร
งัดมากก็งัดมากก็ปากฉีกนะ ขึ้นได้ไหม ยัง
ตรงนี้ไม่มีอะไร
พอเบาพอเบาก็ เนี่ยจะมาเบาอีกตอนใกล้ๆอีกแล้ว อันนี้ใส่แรงเข้ามา แล้ว เนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรละใช่ไหม
แต่มันไม่เข้าตองไง
ได้ใช่
นี่ครับ
นี่ เสียงป้าบเสียงป้าบ
ตัวนี้ไซส์ดี
ตัวนี้ไซส์อะไรเนี่ย
โอ้กินอย่างนี้เบรกแน่นอนครับ
ถูกต้อง
อันนี้เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งเปลี่ยนแล้ว
อืม เอออันริมอันริมอันริม อันริมอันริม
สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ ตั้งแต่5 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงเนี่ย ปลาเบรกไป คือหยุดไม่กินเลย ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงนะครับ ที่ปลาหยุดกินไปเนี่ย ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะมา ดูว่าหลังจากบ่ายโมงกว่าๆแล้วเนี่ยปลาจะเริ่มกินตอนไหน จำไว้อย่างหนึ่งว่าปลานิลธรรมชาติเนี่ยหรือว่าปลาชนิดอื่นๆเนี่ยจะมีเวลาเบรกของมัน แล้วก็จะมีเวลาเข้ากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละหมายเนี่ยเราต้องหาให้เจอว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ย ช่วงไหนมันเข้ากิน ช่วงไหนมันเบรกเนี่ยเวลาที่มันเบรกเนี่ยเราจะได้ไม่ตกใจบางคนเนี่ยพอปลาไม่กินเก็บเบ็ดกลับบ้าน พอเราเก็บเบ็ดกลับบ้านคนอื่นมากินเลยลักษณะเนี่ย ก็จะเจอกันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตกปลาเนี่ยตกให้ ตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนถึงอาทิตย์ตกเนี่ยดีที่สุดเพื่อว่าเราจะรู้ว่าปลาเนี่ย ในหมายที่เราตกเนี่ย มันกินช่วงไหนนะครับ เนี่ยถ้าเราดูท้องฟ้าเนี่ยปลามันเบรกมาประมาณ1 2 3 ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย ซึ่งไม่แตะไม่ตอดเลยเพราะว่าฟ้ามันปิดแล้วก็อากาศมันก็ สลัวสลัวแต่เราลุ้นว่าเนี่ย เดี๋ยวแดดมันจะออกเพราะว่าตีนฟ้ามันเปิดแดดมันจะเปิดแล้วก็อากาศมันก็จะเปลี่ยนอีกครั้งนึง ตอนนี้ลมมันแรงขึ้นแต่ปลานิลเนี่ยหยุดไปเลยนะ หยุดไปเลยแปลกมากเลยนะมันหยุดไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ค่อนข้างผิดปกตินะไม่มีเข้ามากินเลยเดี๋ยวเราดูที่ว่า หากตีนฟ้าเปิดแล้วว่าแสงมันลงมาบ้างเนี่ยมันจะมีผล
นั่นนั่นอันที่สองใช่ไหม
ลมมันพัด โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูครับ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเวลาปลากินนะอาจจะเกี่ยวกับอากาศที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าฤดูฝนจะเป็นนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไม่เข้าเป็นเรื่องปกตินะ สำหรับวันนี้นะครับ จากการที่พยายามตกให้มันครบ 12 ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าหลังจาก บ่ายหรือว่าหลังจากเที่ยงมาเนี่ยปลาไม่กินเลยสักตัวหนึ่งไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรหนึ่งมีเครื่องสูบน้ำ สองเนี่ย น้ำมันลงเร็วมากเนี่ยน้ำมันลงเร็ว เนี่ยเราก็ไม่รู้จะ ประเมินยังไงนะว่ามันเป็นเพราะน้ำเพราะอากาศหรือว่าอะไรแต่สรุปก็คือว่า เมื่อวานน้องๆบอกว่ามันกินช่วงบ่ายเช้าก็กินแต่ว่าวันนี้มันกินช่วงเช้า พอเลยเที่ยงมาเนี่ย จนถึงแบบณเวลาเนี่ยไม่กินเลยสักตัวหนึ่งอันนี้ก็ปวดหัวพอสมควรนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ลองเนี่ยต้องมาลองช่วงเช้าพรุ่งนี้ดูซิว่าจะกินหรือเปล่าแต่ไม่รู้จะมีเวลาเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอามาฝากแค่นี้ว่า เวลาที่ปลานิลกินเนี่ยต้องรีบตกนะอย่าไปโอเอนะอย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าถ้าถอยถอยเลยนะถ้าหยุดหยุดเลยถ้าหายหายเลย แล้วก็ปลาที่ได้เนี่ยก็ตัวสวยมากเลย จริงๆหมายธรรมชาติถ้ามีปลาขนาดเนี้ย ถือว่าหายากมากเลยนะ ปลาระดับโลกว่า2 โลเนี่ยมันเป็นปลาที่หายากเนี่ย แบบนี้ประมาณ 5-6 ตัว6เนี่ยประมาณเนี่ย5 6 7 ตัวโลก็ประมาณ10 โลสบายๆแล้วเพราะปลามันไซส์โลกว่า2 โล แต่ที่หลุดไปเนี่ยอยากจะบอกว่า เราอะแก้ไขปัญหาการหลุดเนี่ยยากมากสำหรับปลานิลนะจังหวะวัดผิดเวลามันเกี่ยวเยื่อมันก็หลุดจังหวะที่เรา ยกแรงไปมันก็หลุดจังหวะที่มันขึ้นน้ำแล้ววกกลับมันก็หลุดได้ถ้ามันไม่เกี่ยว วงที่แบบเบ็ดกับปากมันพอดีเนี่ยมันก็หลุดได้เพราะนั้นเนี่ยตกปลานิลเนี่ยเป็นปลาคูแบบ อย่างดีเลยนะสำหรับปลาใหญ่ๆเพราะว่ามันไม่มีการกินกดนะถ้ามันจะกินกดอ่ะ ก็มีอย่างเดียวที่มันจะกินกดนั่นหมายความว่าต้องใช้ตะกร้อตายและเบ็ดใหญ่หน่อยแต่เราจะตกเทคนิคเนี่ยเราก็ต้องใช้ ตะกร้อวิ่งและก็อ่าน ปลายคันอ่านเอ็นหรือว่าอ่านสัญลักษณ์เอาเราจึงจะวัดทันแต่เราก็ไม่สามารถใช้เบ็ดใหญ่ได้และปัญหาที่ตามมาคือว่ามันก็ต้องชิงไหวชิงพริบและโอกาสหลุดเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบแบบไหนเลือกลองเลือกใช้แบบนั้นนะครับแล้วก็ แต่ละหมายเนี่ยก็ต้องดูว่าอะไรเหมาะสมและก็ค่อย เลือกอันนั้นนะครับผม เจอกันใหม่นะครับวันนี้ทำเต็มที่เนี่ยได้ประมาณ10 กว่าโลครับผม
น้ำลงไวมาก
ใช่ไหม
อาทิตย์ที่แล้วผมตกผมยังวางคันนี่เลย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เป็นไปได้นะชายเพราะว่ามันลงเร็วเกินไป พี่ชายดูที่เป็น10 โลเลยอะ ตัวมันใหญ่อะเนาะ โอ้โหดูดิ เท่าไหร่เนี่ย2 3 4 5 6 7วิเกือบ10 ตัว
เกือบ10ไอ้เต้ยังบอกอาจารย์เกือบ10ตัว
อุ้ยเกือบ10 ตัวคิดว่าได้น้อย แต่หลุดไป
หลุดมากกว่านี้
หลุดนั่นหนักกว่าได้ อุ้ยอันนี้10 กว่าโลแล้ว